สวัสดีค่ะแหมพบกับพวกเรา3คนนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ใช่แล
สวยเฉียบ
้
อ
เนียบ
วค่
หลังจา
ืม
ะ
กบันเทิงวัน
ใช่
ค่ะ
นี้ก็น้องกระแตนะ
แล้ว ค่
ใช่
ก็
ะ
ค่ะ
มาเล่าข่าวบันเทิงให้ฟังกัน
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้ค่ะผมก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะกับมูลนิธิ
อืม ค่ะ
King Power ค่ะขอเชิญชาวไทยร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 86 พรรษานะคะในโครงการจัดสร้างพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานจำลององค์หล่อสำริดขนาดความสูง 60 เซนติเมตรนะคะจัดสร้างเพียง 9,999 องค์ค่ะ
ใช่แล้วนะคะสั่งจองไปเลยนะคะที่ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะธนาคารกรุงเทพธนาคารกสิกรไทยแล้วก็ King Power Downtown Complex นะคะตั้งแต่วันนี้เลยนะคะคุณผู้ชมจนถึงมกราคมปีหน้าค่ะ
ค่ะ ซึ่งเงินบริจาคหลังหักค่าใช้จ่ายนะคะ ทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ โดยเสด็จพระราชกุศล แก่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะคะ ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่ 02-677-8899 ค่ะ หรือว่า www.kingpowerfoundation.com ค่ะ
อื
ใช่แล้วนะคะแหมเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะเราก็นำมาบอกกัน
มค่ะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ก็เก็บไว้บูชาเป็นที่
ใช่
อืม
ระลึกนะคะ
เป็นมงคลเนาะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ SMS ของเรานะคะร่วมกันส่งนะคะมาพูด
อา
แสดงความคิดเห็น
คุยแล้วก็แสดงความคิดเห็นกับเรา
ค่ะ
ค่ะ
ได้นะคะในหัวข้อที่ว่าคุณมีวิธีในการกำจัดความเครียดอย่างไรค่ะ
อืม
อื มเออน่าสนใจเพราะว่าหลายๆคนคงจะมีวิธีการของตัวเองอะ
ใช่ค่ะ
เพราะรู้จักตัวเองดีที่สุดเนาะ
ค่ะ
อืมเอามาแชร์กันนะคะ 4221555 ค่ะ
อาโอเค ค่ะ
ใช่แล้วส่งกันมาเยอะๆนะคะเริ่มเลยดีกว่าในเมื่อพูดถึงเรื่องความเครียด
อืม ค่ะ ค่ะ
คุณสองคนเนี่ยอาจจะตกอยู่ในภาวะความเครียดอยู่ก็ได้ตอนนี้แต่อาจจะไม่รู้ตัว
อืม อืม
ดิฉันก็เลยจะมาบอกนะคะว่าเราเนี่ยตกอยู่ในความเครียดหรือเปล่า
ค่ะ
เออบางคนไงบางคนคิดว่าไม่นะฉันเป็นคนอารมณ์ดีหัวเราะร่าเริงแต่จริงๆหารู้ไหมข้างใน
อืม ค่ะ
โรคกระเพาะอะไรคือไม่รู้ตัวว่าเครียด
ถูกต้องหรือบางคนก็
อืม
อืม
รู้ตัวนะว่าเครียดหรืออะไรก็ตามเราควรจะกำจัดมันทิ้งไปซะเพราะถ้าเกิดว่ามันสะสมอยู่เนี่ยมันอาจเป็นอันตรายแก่ชีวิตเราได้เลยที
อืม
ค่ะ
ใช่
เดียวนะคะ
ค่ะ
เริ่มจากนี่เลยถ้าเกิดว่าเริ่มรู้สึกว่านอนไม่ค่อยหลับ
อืม
เออ
หลับยาก
ค่ะ
เวลานอนมันสลับสายมัน
พลิกแล้วพลิกอีก
ทำไมมันไม่หลับสักทีอ่ะบางคนถึงต้องกินยานอนหลับเลยนะ
ค่ะ โอ
ซึ่งตรง้นี้ก็ต้องระวังนะทานแล้วก็ต้องไปแบบข
ค่ะ
อปรึกษาแพทย์เหมือนกันนะบางคนขอทางเภสัชมาแล้วก็กินกันเองเนี้ย
อา
อือฮึ
ไม่ได้นะ
บางตัวนี่เขาไม่กินเลยนะ
ค่ะเป็นยาควบคุมนะ
ถูกนะคะแล้วก็บางทีนอนหลับแล้วฝันร้ายบ่อย
ค่ะ
อ
อุ๊ย
ๆมี
ืม
อืม
แต่เรื่องร้ายๆฝันแต่เรื่องร้ายๆ
เออๆๆ
ตื่นมามันก็รู้สึกแบบ แย่จังเลย
ค่ะ
อันนี้คุณตกในภาวะเครียดแล้วนะ
เออ ค่ะ
อืม
ต่อมาค่ะเริ่มที่จะเบื่ออาหาร
อ
อืม
รู้สึกว่าการเจริญของอาหารผิดปกติ
ืม
ค่ะ
ทานไม่ค่อยลง
โอ้ทาน
ไม่ค่อยอยากทาน
ทานอะไรก็ไม่ค่
น้อย
อะไรเลย
อยอยากทานไม่อร่อย
อื
เออผอมซูบไปเลยนะทานไม่ค่อยได้นะคะ
ม ค่ะ
ไม่เคยมีช่วงนี้เลยอะ
อืม
มีไหม
ช่วงเราไม่เคยเครียด
เพราะว่าผอมอยู่ตลอดอยู่
เออ
ไม่เพราะเราแบบไม่เห็นเคยไม่อยากทานอะไรเลยอะ
แล้ว <chuckles> อ๋อ
คือแบบอะไรก็อยากทานไปหมดอะไรอย่างงี้
ทานไปหมด enjoy eating
อืมเออ
เออ
นะต่อมาผมหงอกค่ะอู้ตายละผมหงอกผมขาวมาผมร่วงก่อนเวลาอัน
อืม
อ
ควร
อืม
อยู่ดีสระผมไปร่วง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 
ื ม ค่ะ
ค่ะ
โอ้ตายตายเครียดนะเครียดนะ
อืม
อืม
ต่อมาหงุดหงิดโมโหง่าย
โอ
อะไรมันก็
เออ
้
โมโหหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจ
ใครทำอะไรผิดหมดนะ
อะไรก็ไม่ถูกใจนะ
ชอบหาเรื่องคนอื่น
เออ ใครที่เดินผ่านมานี่
อืม
กัดหมดเลยนะ <chuckles>
ผ่านไม่ได้
ไม่ใช่สุนัข
เออ <chuckles>
รำคาญนะ
เออ
เออ
อ่อนเพลียไม่มีแรงค่ะ
ค่ะ
อ่อนล้าอ่อนเพลีย เหนื่อยง่ายหายใจติดขัด
อืม ไม่อยากจะทำอะไรเลยเนาะ
เช็ดเหงื่อตลอด
อย่างนี้
อืมๆๆค่ะ
เครียดนะต่อมาปวดท้องท้องเสียท้องผูก
อ
อ๋อ
โอ๊ยปวดท้องอะไรอย่างเงี้ย
ืม
ค่ะๆ
นะก็อยู่ในภาวะเครียดเหมือนกันปวดหัวมึนหัวบ่อยๆโอ๊ยปวดหัวเหลือเกินนะคะหรือแม้แต่ผิวไม่สดใส
ค่ะ อืม
ดูหมองคล้ำ
อ๋อ
โอ
อ๋อ
อุ้ย้
<laughs> อันนั้นก็สีผิว
อันนี้เออ
อ๋อโอเค
ธรรมชาติ
ใช
ต้องอยู่ดีเป็นเอง
่
เออ
ค่ะ
นะผิวพรรณไม่สดใสหมองคล้ำนะเพราะว่ามันจิตใจไม่สดชื่น
ค่ะ
อื
นะคะอ่ะต่อมาสุดท้ายปัสสาวะบ่อย
ม โอ้
เอ้ย
เข้า
บางทีฉัน
เกี่ยวด้วยเห
ห้องน้ำ
ก็เป็น
รอ
บ่อย
นะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมถึงเกี่ยวเนาะ
ไม่รู้เริ่มจะอยู่ในภาวะเครียดนะปัสสาวะบ่อยโอ๊ยปวดท้องเข้าห้องน้ำอีกแล้วปวดท้องเข้าห้องน้ำอีกแล้ว
เออ เออ อืม โอ้
อ
โอ้ๆ
ื
นะถ้าเกิดคุณสองคนหรือคุณผู้ชมเป็นแสดง
ม
ค่ะ
ว่าคุณเริ่มอยู่ในภาวะเครียดนะคะ
เออไหนๆพี่เมย์พูดเรื่องเครียดแล้วนะดิฉันมีเรื่องมาเสริมค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยคือนอกจากการเครียดจะทำให้เสียสุขภาพจิตแล้วเนี่ยนะคะยังทำให้ร่างกายป่วยคือ
ค่ะ อืม
อืม
เป็นโรคจริงจังขึ้นมาได้เลยนะคะไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะคะคือความเครียดเล็กน้อยเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะเขาบอกเป็นการกระตุ้นให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมีความมุ่งมั่นนะคะแต่ความเครียดระดับต่ำที่สม่ำเสมอคือมีอยู่ตรงนั้นมีไม่ได้เยอะนะแต่มี
ค่ะ ค่ะ
แต่เรื่อยเลย
ไปตลอด
อืม
มีไปเรื่อยๆนี่แหละ
สะสม
หาทางแก้ไม่ได้แล้วมันจะก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมานะ
ค่ะ
อืม
คะส่งผลให้หัวใจ อาจจะเป็นเกี่ยวกับหัวใจได้นะคะคือบางคนเนี่ยเครียดจนเจ็บหน้าอกอ่ะ
อืม
คุณเคย
โอ้โ
อืม
ไหม
ห
แน่นไปหมดหายใจไม่ออก
แต่ว่าไม่ใช่มันแน่นอก ต้องยกออกไม่ใช่ฮะ
นิ่งหมดแล้วทุกคนนิ่ง
ไม่ใช่เหรออ๋อโอเคค่ะต่อค่ะอันนี้อก
ค่ะ
ค่ะ
นะคะนอกจากนั้นเนี่ยมันทำให้หัวใจเรานิ่งจริงๆนะ มันทำให้หัวใจ
ดิฉันกลัวคุณผู้ชมจะเบื่อไงฉันก็
นี่อย่างงี้เข้าข่ายโรคเครียดไหมคะ
ฮะ
อาจจะเป็นไปได
เกี่ยวไหม
อัน้นี้ไม่เครียดเกินไป
เป็นการเครียดคุณเคยเห็นนาฬิกาใช่ปะ
แต่คุณรู้ไหมว่าดิฉันน่ะจริงๆแล้วอ่ะดิฉันเครียดอยู่นะ
เออ
อืม
ซีเรียสรู้ว่า
ค่ะ
จริงดิฉันมีเรื่องเครียดในใจแต่ดิฉันสามารถมันแน่นออก
ฉันเชื่อ นี่ไง
แต่ยัดออก
สามารถทำให้คนอื่นเครียดได้ด้วย
ดิฉันกำลังจะบอกคุณว่ามันมีเหมือนมาตรวัดอะที่ตรงนี้ฝั่งนี้เครียดฝั่งนี้ไม่เครียดแต่คุณเครียดไปจนไม่เครียดอะตีกลับขึ้นไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ
เออ อืม <laughs>
แล้วนอกจากนั้นนะคะอาจทำให้คุณเป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดในสมอง
ค่ะ
โอ้โหใช่ใช่
คุณเคยเห็นไหม คนที่เครียดจนหลอดเลือดในสมองแตก
ถูก
แตก
อะ
แตก
นี่แหละและที่สำคัญนะคะทำให้การผลิตเม็ดเลือดขาวในร่างกายเนี่ยน้อยทำให้มีภูมิต้านทานต่ำด้วย
วาย
เป็นโรคง่ายนะคะแล้วก็การทางเดินอาหารด้วยเช่นโรคกระเพาะเป็นต้นท
ค่ะ
โอ้โ
ราบกันดีอยู่
อืม
ห
ว่าใครเครียดก็เป็นโรคกระเพาะ
ใช
ค่ะ
นะคะ
่
นี่แหละค่ะ
อืม
อันตราย
ใช่ดังนั้นคุณผู้ชมถ้ามีอาการอย่างที่พี่เมย์บอกเนี่ย
ค่ะ
รีบหันมาดูแลรักษา
อาการอย่างพี่เมย์บอกหรือว่าอาการที่พี่เมย์เป็นเมื่อกี้คะ
ด้วยทั้งสองอย่างนะคะ
อ๋อด้วย
ต้อง
เฮ้ยจริงแต่เราต้องทำนะต้องทำให้พยายามกระตุ้นตัวเองให้ไม่เครียด
ใช
อื
่
ม
อย่าเครียดมากเครียดแล้วมากมันแล้วมันฟุ้งซ่าน
ใช
เขาบอกว่าการออกกำลังกายนี่ช่วยได้มาก
่ ค่ะ
ค่ะ
บางทีคุณเดินแค่วันละแบบครึ่งชั่วโมง 1 ชั่วโมงไม่ต้องวิ่งด้วยซ้ำนะแค่เดินไปออกกำลังกายเดินไปข้างนอกมันก็ช่วยได้ค่ะ
อืม ค่ะ อืม
จริงๆดิฉันถ้าตกอยู่ภาวะเครียดดิฉันเคยมีเครียดดิฉันฟุ้งซ่านจิตหลุดคิดอะไรเรื่อยเปื่อยแบบคิดใน
อืม ค่ะ
อืม
แง่ร้ายมองโลกในแง่ร้ายดิฉันรีบเปลี่ยนตัวเอง
ค่ะ อืม
พยายามที่จะต้องแบบคิดอะไรให้มันดีหากิจกรรมทำใ
อืม
ใช่กิจกรรมจะช่วย
ช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ที่
ค่ะ
อืม
สำคัญรักตัวเอง
ค่ะ
อืม
พยายามรักตัวเองเพราะถ้าเกิดเรารักตัวเองเราจะไม่ทำร้ายตัวเองด้วยความเครียด
อาใช
ค่ะอื่มหาอะไรที่
นะคะ
อืม
เป็นประโยชน์กับร่างกายทำเนอะอาจจะไปออกกำลังกายไป
ใช่ อืม
ทานข้าวกับเพื่อนไปฟังเพล่งดูหนังอะไร
ใช
นี่
ก็ได้เนาะ
ใช่
ล่าสุดดิฉันอย่าหาว่าอะไรต้องเล่าเรื่องเครียดแบบนี้แต่เช้า
อืม
อยู่ในความเครียดเนี่ยมีฝ่าย ทำงานถึงวงการบันเทิงฝ่าย
ค่ะ
ค่ะ
เสื้อผ้า
อืม
เครียดจัด
อืม
อืม
ฆ่าตัวตาย
อุ๊ย
เออจริงๆ
จริง
จริง
เห็นไหม
ค่ะเอาแบบเพิ่งรู้กันมาเลยดิฉันแบบโอ้โหเครียดแบบฟังแล้วรู้สึกเขาหายตัวไปเลยนะเพราะเขาเครียด
อืม
เออ
จัดไงแล้วก็เลยคิดทำร้ายตัว
ค่ะ
นี่เห็นไหมคนก็คิดว่าทำงานวงการบันเทิงกับเสื้อผ้า
เอง
ดู
สวยๆงามๆเออจะไปเครียดได้ไงทุกคนมีความเครียดหมดค่ะ
ชิล
ใช่
ๆค่ะ
อยู่กับที่ว่าคุณจะจัดการกับมันยังไง
อืม
เออไม่ได้เลยนะจริงๆแล้วตรงนี้อันตรายมากเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นต้องทำจิตใจให้แบบแจ่มใสเข้าไว้
ใช่ ค่
อืม
นะคะ
ะ
ค่ะ
หัวเราะวันหนึ่งคุณหัวเราะกี่ครั้ง
หลายครั้ง
หัวเราะหลายครั้งเปล่า
หลายครั้ง
หัวเราะหลายครั้งไหม
หลายครั้งค่ะ
ในหัวเราะสิ
<laughs>
คุณปอหัวเราะสิ
เออ <chuckles>
อุ้ยยังเครียดอยู่ไม่ได้ปลดปล่อยมันออกมาเร็ว
คนเราแบบนางร้าย
ปลดปล่อยมันออกมาเร็ว
<laughs>
อีก
พอแล้ว
เออ
เออ
วันนี้เรามาพูดคุยด้านเรื่องรูปร่างบ้างดีกว่าค่ะสาวๆหลายๆ
เออ
ค่ะ
คนเนี่ยก็ใช่ก็อยากจะมีรูปร่างสวยๆนะคะวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญค่ะคุณชัฏฐานิชกาญจนมณีเสถียรค่ะขอเชิญเลยค่ะ
ไม่เครียดดีเนาะ ถ้าอย่างนี้ไม่เครียด อืม ค่ะ เชิญเลยค่ะอา
อ่
สวัสดีค่
ดีค่ะ
า
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะขออนุญาตสวัสดีค่ะ
โหยมาไม่เครียดเลย หน้าตาแบบ
ยิ้มแย้มมา
สดใส
ยิ้ม
เลย
นะ
ค่
สดใส
เอ
ะ
มาเล
อืม
ขำมาก่อนเลยค่ะ เพราะวันนี้จะพูดในเรื่องของรูปร่างโดยเฉพาะหน้าอก
อืม
อ๋อนี่ไง
เพราะเมื่อกี้เขาแน่นอกกันไปแล้ว
โอ้โห อกไปเลยก็เลยต้องมาพูดเรื่องหน้าอกกันต่อ
ใช่
คุณผู้ชมแบบยิ่งคุณผู้ชายบอกยิ้มเลยนะไม่เครียดเลย
ค่ะ เอ ออยากฟัง
อยากฟังเลยอ่ะ
ค่ะเรื่องของหน้าอกเนี่ยนะถ้าสมมติว่าเป็นสาวอกเล็กก็กลุ้มใจในการเลือกเสื้อชั้นในว่าจะใส่ยังไงฟองน้ำจะต้องหนาพอไหมฝนตกตากไม่แห้งนี่อดใส่เลยหรือสาวอกใหญ่เนี่ยบางทีใส่แล้วมันปลิ้นออกด้านข้างมันไม่สวยหรือบางคนบอกอกสวยอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเลือกเสื้อชั้นในไม่ถูกอาจจะหย่อนอาจจะคล้อยได้
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
ดูไม่ดีอีกต่างหากวันนี้ก็เลยจะแนะนำเสื้อชั้นในที่บอกว่าเป็นเสื้อชั้นในที่ใส่สบายมากๆ
อืม
อืม
เลยนะคะนั่นก็คือจินนี่บราค่ะวันนี้
ค่ะ อืม
นี่นะคะวันนี้มีความพิเศษเพราะปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเลือกเสื้อชั้นในเนี่ยนะคะผู้หญิงก็จะใส่กันแบบมีโครงบ้างหรือบางทีเลือกไม่ถูกไซส์เพราะไม่รู้ว่าเลือกยังไงทำไมถึงมีคัพ
ค่ะ
A B C D ทำไมถึงต้องมีตัวเลข
อืม
70 75 80 จริงๆมันจะมีวิธีการวัดอยู่ก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
แบบส่วนที่ยื่นออกมามากที่สุดวัดกับฐานใต้หน้าอกลบกันเป็นคัพแล้วก็ตัวเลขก็คือส่วนใต้หน้าอกซึ่งบางคนงงค่ะ
อืม
บางคนนี่นะโตจนแบบแก่มากแล้วนะยังไม่รู้ว่าตัวเองจริงๆแล้วควรจะใส่คับอะไรถูกไหม
งงค่ะ ใช
อืมใช
่
ยังงงอยู่เลยฉัน
่ ยัง
อ๋อ
ใส่คับอะไรยังงงกับตัวเลข
งงกับตัวเลข ใช
ใส่ไซส์
่
อยู่หรือ
เดิมมาตลอด
ค่ะ
ใส่ไซส์อะไรอะไร
เลยตั้งแต่
เอ
แบบเนี้ย
แรก
อ
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะบางคนบอกไม่รู้ให้คนที่ไปซื้อเขาวัดให้แล้วใส่ไซส์เดิมตลอดก็เป็นเรื่องที่ผิดค่ะเพราะคุณเนี่ยจะต้องวัดไซส์ทุกครั้งที่ซื้อเนื่องจากว่าคุณตัวใหญ่ขึ้นเล็กลงน้ำหนักขึ้นลงหน้าอกก็มีขนาดที่ต่างกันไป
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะตัดปัญหาความยุ่งยากนั้นนะคะโดยการที่คุณสามารถใส่เสื้อชั้นในแบบวัดเป็นนิ้วไซส์
ค่ะ
S M L XL ไซส์คุณกี่นิ้ว
อืม
27 31 ไปจนถึง 50 นิ้ว
อื
ก็ใส่ได้หมดเลยนะคะแล้วก็หมดปัญหาคือเก็บได้หมดสมมุติว่าเป็นสาวไซส์เล็กก็เลือกใส่ไซส์
ม
XS ไซส์ S เนี่ยนะคะก็เก็บแล้วก็มีฟองน้ำด้วยนะคะคือ
ค่ะ
อืม
พยุงเก็บหน้าอกได้หมดเลยแต่ถ้าเป็นสาวไซส์ใหญ่เลือกเสื้อชั้นในยากจังเลยใส่ปุ๊บเนื้อมันปิ้นด้านข้างโกยไม่หมดหรือใส่แล้วมันดูใหญ่อายใส่เสื้อผ้าไม่สวยก็มีไซส์ใหญ่แบบ XXX 3X นะคะ L ก็คือ 50 นิ้ว
อืม
นะคะที่สำคัญก็คือความพิเศษวันนี้เป็นจินนี่บาร์แบบพาสเทลค่ะ
โอ
ค่
้
เรา
สี
ะ
เคยหวานๆปกติเราเคยนำเสนอไปแล้วเป็นรุ่นคลาสสิกเนี่ยขายดีมาก
สี ขาวดำเนาะ
ดำขาวเนื้อ
เนื้อ
ค่ะวันนี้พาสเทลก็จะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะสีฟ้าอ่อนเราใส่มาแล้วก็มีสีม่วงอ่อนแบบนี้นะคะซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ย
อืม
ผ้านิ่มมากใส่สบายค่ะก็เป็นแบบยืดเราสามารถดึงยืดอย่างนี้นะคะแล้วปล่อยมือมาไม่ย้วย
อืม แต่ผ้าเขานิ่มจริงนะ
อืม
นิ่ม
ค่ะ
เออนิ่มมากนะผ้า
มาก ค่ะแล้วก็
เออ
นิ่ม
อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีการทอนะคะเป็นแบบว่าสเปนเด็กกับไนลอน
ค่ะ
96% แล้วก็สเปนเด็กอีก 4% เพราะฉะนั้นเนี่ยการยืดหยุ่นการเก็บจะเก็บได้หมดสังเกตกับภาพนะคะเสื้อชั้นในทั่วไปบางทีเราใส่ผิดไซส์หรือปรับไม่ถูกเนี่ยรัดแล้วเนื้อด้านข้างมันปลิ้นใส่
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่สบายนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเก็บด้านข้างได้หมดเลยนะคะแล้วก็พยุงหน้าอกทรงของคุณให้ดูดีแล้วก็อีกหนึ่งสาเหตุสำคัญก็คือสายค่ะ
อืม ค่ะ
สายเสื้อชั้นในบางคนแบบเอ๊ะปรับถูกหรือยังมันยาวไปไหมมัน้สั้นไปหรือเปล่า
โอ บางทีฝั่งหนึ่งยาวฝั่งหนึ่งสั้นเนาะ
งงอีก
ใช่ค่ะซึ่งอัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้เนี่ยเป็นสาเหตุแห่งการปวดหลังนะ
นี่อันนี้ยืดเลย
อันนี้ยืดแบบใส่สบายไม่ต้องมานั่งปรับเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ แล้วก็ไม่ย้วยด้วย แล้วก็การทำความสะอาดการดูแลรักษาง่ายมาก
ใช่
ค่ะ
เสื้อชั้นในทั่วไปเนี่ยเราต้องแบบค่อยๆถูเบาๆเอาแบบซักห้ามลงเครื่อง
ค่ะ
แล้วก็ต้องแบบเวลาตากต้องตากให้เป็นรูปทรงแบบนี้
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นจีนี่บาร์นะคะ ก็โยนใส่เครื่องซักผ้าไปเลย ปั่นแห้งไปเลย
อ๋อฟองน้ำไม่
จริงเหรอ
เรียบร้อย
เสียเลยเหรอคะ
ฟองน้ำไม่เป็นไรเลยเหรอคะ
ไม่เป็นอะไรไม่เสียทรงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
ไม่บิดเบี้ยวเลยค่ะฟองน้ำ
ถอดออกก็ได้ด้วย ถ้าสมมติว่าเวลาแบบคนกลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะเสียทรงหรือเปล่านะคะ ก็ถอดออกได้แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาให้ออกแบบมาเพื่อซักกับเครื่องซักผ้าได้
ถอดได้ด้วยเหรอ
อ
ถอดได้ด้านข้างนะคะ
ื ม
แล้วอย่างนี้คือไซส์ก็เป็นตามรอบอกเหมือนไซส์เสื้อ
รอบอกปกติ
S M L เปล่า
ปกติแล้วถ้าเกิดบางค่นตัวเล็กแล้วหน้าอกใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
ใช อันนี้เก็บได้หมดเลยค่ะก็คือวัดจากตัวหน้าอกของเราสมมติเราเป็นคนหน้าอก
ได้หมดยืดไง
อืม
ไซส์กลางๆอ่ะ31 33 อันนี้คือไซส์
ค่ะ
S นะคะ
อื
ถ้า
ม
อืม
ใหญ่ขึ้นมาหน่อย 35-37 อาจจะใส่ไซส์ M
อืม
ซึ่งเราใหญ่ได้ถึงคุณหน้าอก 50 นิ้วเนี่ยค่ะ 3XL ใส่ได้สบาย แล้วก็มันเป็นแฟชั่นเนื่องจากว่าของเราเนี่ยขายดีมาก รุ่นคลาสสิกเนี่ยได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี วันนี้รุ่นพาสเทล ม่วงอ่อน ฟ้าอ่อน ชมพูอ่อนเนี่ยนะคะ ก็เลยออกมาเอาใจคนที่บางคนเนี่ยใส่ไปออกกำลังกาย
ค่ะ อืม
ค่ะ
ใส่ mix and match กับเสื้อผ้าสวยๆ หรือว่าใส่กับชุดเดรสชุดราตรีเนี่ยมันไม่มีรอยต่อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาใส่มันก็จะเรียบไปเหมือนกับ
ค่ะ
ไม่เห็นเป็นขอบสะดุดเสื้อชั้นในหรือว่า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ฟองน้ำนะคะ
อืม
ค่ะเท่าไหร่คะโปรโมชั่น
โปรโมชั่น
วันนี้จัดให้นะคะสำหรับรุ่นจินนี่บาร์พาสเทล3สีสวย 3 ตัวนะคะ
ค่ะ
ในราคากล่องละ 1,990 บาทค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าพิเศษสุดๆเลยนะคะ
อืม
ก็คือให้คุณสามารถซื้อเซตที่ 2 ซึ่งคุณก็สามารถเลือกว่าจะเป็นรุ่นพาสเทลหรือว่าสีคลาสสิกก็ได้นะคะคลาสสิกก็จะมีสีเนื้อสีดำสีขาวนะคะ เซตที่2เนี่ยลดไป 50% ค่ะ เหลือเพียงแค่ 995 บาทได้ 3 ตัวเหมือนกัน
โอ
ค่ะ
รวมแล้วก็คือ้ถ้าคุณซื้อ
อ๋อ
2 เซตนะ ได้ทั้งหมด
ค่ะ
6 ตัวในราคาไม่ถึง 3,000 บาท เฉลี่ยแล้วก็ตัวละไม่ถึง 500 บาทเท่านั้นเอง
โอ้คุ้มนะ
ค่ะโทรที่ไหนคะ
ค่ะ ก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะที่
อืม
027903245 ย้ำนะคะ 027903245 ค่ะ
ค่
โอเคขอ
ค่ะ
ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
ขอบคุณค่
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 ะ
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 ช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะอาจารย์ธัญวัฒน์
ค่ะ
เขาพาเราไปต่อจากเมื่อวานนี้
ต่อ ค่ะ
อืม
คิสเนีย
ค่ะ
นะเป็นสถานที่ให้เด็ก
ค่ะ
ให้เด็กๆ
ประกอบอาชีพกัน
ใช
ค่ะ
แหมวันนี้จะพาไปดูอะไรบ้างติดตามช่วงหน้าค่
่
ค่ะ
ะ
สนับสนุนโดยชุดชั้นในสวมสบายจีนี่บรา โทร 027903245